นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะรวมถึงคุณครูที่อยู่ปลายทาง นะคะและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ถึงคุณครูที่โรงเรียนบ้านท่าโลนะคะน้องออมสินแล้วก็คุณครูบันนีด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับสคสที่คุณครูได้นำมาให้นะคะขอขอบคุณมากค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้อะไรคะลูก การงานอาชีพและเทคโนโลยีใช่ไหมคะ พบกันอีกครั้งในชั่วโมงที่เท่าไหร่เอ่ยของวันนี้ ชั่วโมงที่5ของวันอะไรคะ วันศุกร์วันนี้เด็กๆชอบไหม ชอบไหมคะลูก ทำไมถึงชอบ ถ้าชอบต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงชอบ เพราะว่าอะไร เพราะอะไรคะพี่ตั้มบอกว่าพรุ่งนี้จะได้หยุดแล้วเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะชอบเหมือนพี่ตั้มหรือเปล่า ชอบเหมือนหรือเปล่าคะ ชอบเหมือนกันเลยแต่วันนี้เด็กๆมองออกไปเมื่อตอนกลางวันเราไปทานข้าวใช่ไหมคะลูก แล้วเราเห็นอากาศเป็นยังไง ฮะ ร้อนใช่ไหมคะอากาศร้อนแต่มีแสงแดดไหม มีไหมคะลูกไม่มีแสงแดดไปไหนล่ะ แสงแดดไปไหนเอาสิรินันท์บอกว่าแสงแดดไปนอน ถ้าแสงแดดไปนอนมันคงจะต้องมืดกว่านี้ไหมคะ ใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายเคลื่อนไหวเพื่อเรียกอะไรคะ เรียกอะไรลูก เรียกพระอาทิตย์หน่อยนะคะให้พระอาทิตย์มาส่องแสงให้จ้าหน่อยพร้อมหรือยังคะ พร้อมไหมคะลูก พร้อมแล้วนักเรียนที่อยู่ปลายทางพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูก เรียกพระอาทิตย์ให้มาส่องแสงให้เราหน่อย
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่ อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
ยิ้มแฉ่งต้องทำหน้ายิ้มด้วยนะคะไม่ใช่ยิ้มแฉ่งแล้วทำหน้าบึ้ง
ตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เขามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ยิ้มหรือยังคะ วันนี้ยิ้มหรือยัง ยิ้มหรือยังคะถ้ายิ้มแล้วต้องยิ้มทุกๆคนเลย คุณครูจะมองนะว่าใครยิ้มหรือเปล่าพีรพลยิ้มหรือเปล่าเอ่ยอ๋อยิ้มจนสลบไปเลยนะคะลูก นักเรียนปลายทางยิ้มหรือเปล่าคะยิ้มเหมือนที่กับเพลงพระอาทิตย์หรือเปล่าเอ่ยนะคะทีนี้เรามาเข้าถึงเรื่องของเรานะคะ ทบทวนอีกแล้วนะคะงานประดิษฐ์ที่เราเรียนไปงานประดิษฐ์มีกี่ประเภทเอ่ย กี่ประเภทคะ4ประเภทใช่ไหมคะลูกประเภทที่1ประเภทของใช้ประเภทที่2ประเภทของเล่นประเภทที่3อ้าว อะไรคะลูก ประเภทที่ใช้สำหรับตกแต่งใช่ไหมคะและประเภทสุดท้ายประเภทที่4อ้าวจอดเลยพอประเภทที่4จอดเลยลูกอะไรเอ่ย อะไรคะลูกกสิดิต กสิดิตบอกว่าประเภทของงานที่พิธีใช่ไหมคะ ใช่แล้วปรบมือให้กสิดิตด้วยนะคะ แล้วเราได้ประดิษฐ์ชิ้นงานไปแล้วกี่ชิ้นงานคะ กี่ชิ้นงาน3ชิ้นงานแล้วใช่ไหมคะชิ้นงานที่1อะไรคะลูก การพับแมลงชิ้นงานที่2 รถไฟนะคะชิ้นงานที่3หน้ากากรูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะลูก หน้ากากรูปสุนัขใช่ไหมคะสิ่งของทั้ง3อย่างนี้เป็นงานประดิษฐ์ประเภทอะไรคะ อะไรคะลูกประเภทของเล่นใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่า งานประดิษฐ์นะคะเราสามารถที่จะ ประดิษฐ์แล้วเรานำมาใช้เองได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูกอย่างของเล่นเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินแพงๆไปซื้อใช่ไหมคะลูกเราก็สามารถทำได้เองนะคะและในชั่วโมงนี้เราก็จะมาประดิษฐ์ ของเล่นกันอีกแล้วแต่ของเล่นอันนี้คุณครูคิดว่าเด็กๆจะต้องถูกใจแน่ๆเลยเพราะเป็นอะไรทราบไหมเอ่ย อะไรคะลูก เพราะว่าเป็นกังหันลมใช่ไหมคะไหนใครไม่รู้จักบ้าง มีไหมคะ มีไหมคะอ้าวเจนพบบอกไม่รู้จักเหรอลูกเหรอ ไม่เคยเห็นเหรอครับ เจนพบบอกไม่อ๋อพีรพลด้วยนะคะไม่เคยเห็นแต่เดี๋ยวในวันนี้ใช่ไหมคะนักเรียนก็จะได้รู้จักแล้วก็จะได้เห็นและยังสามารถที่จะนำไปทำอะไรคะ นำไปเล่นได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการกังหันลมนั้นมีวิธีการทำอย่างไรแต่คุณครูขอ